มีเวลาแป๊บเดียวนะครับฝนก็กำลังจะตก น่าจะมีตัวให้ ได้เล่นอยู่ ต้องลองดู ของในน้ำ ไม่มีอะไรแน่นอน ขนาดซื้อหวยก็ยังไม่ถูก หมายนี้ก็ราวๆ 2-3 เดือน ไม่ได้เข้ามา จะเป็นพวก ปลากระสูบซะส่วนใหญ่แถวนี้ อุ้ย อะไร What? เอ้ย ตอดนะครับตอด เบรกแน่น อย่าเพิ่งตกนะฝนให้ได้เล่นทักพักก่อน ไม่กัด ต้นไม้พัง ปลาอยู่แถวนู้นเลยนะแต่ ขี้เกียจไปมันเปียก ดู ไล่แถวนี้ไปเรื่อยๆ แถวนี้ก็มีรอยคนมานะ เหม็นเหมือนอะไรตายก็ไม่รู้ โอ้ต้นนี้ก็ล้มมาด้วย น้ำแรงใช้ได้นะเนี่ย ตีลำบาก เอาโดนแล้วโดนแล้วโอ้ โอ้ โอ้ โดนแล้วโดนแล้วโอ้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  อยู่ไหนเอ่ย ไม่เห็นตัวปลาเอาอยู่นี่อยู่นี่ ไซส์ดีเลยนะฮะ ไซส์ดีเลยตัวนี้ ว้าว เสน่ห์ของกระสูบก็คือมันแรงดีพร้อมจะพุ่งออกตลอดเวลา นี่ ปล่อยเขาไปก่อน การทิ้งตัวการสู้เบ็ด สนุกครับ เดี๋ยวเราเอาเขาขึ้นก่อนจะได้ปล่อย กัดเหยื่อ ค่ายคาบุกินะ เป็นซิงกิ้งปลาซิว ลมก็มา เอ้ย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  โอ้ปลดยังไงอ่ะ เราไปปล่อยเขาตรงนู้นนะ ไม่เสียเที่ยวเลย ใส่ตึงๆมือ อุ้ย ถ่ายรูปเสร็จแล้วเตรียมปล่อยเขาลงน้ำ ไปเลย รอดนะครับตัวนี้ ไซส์ดีเลย ตีออกมาจากวัง เดี๋ยวไปดูกันต่อ ลมก็แรง ตีตั้งนานนะครับ ตื้ออยู่ตั้งนาน ตัวนี้น่าจะ หลายขีดได้อยู่ แต่ว่า ต้องค่อยๆพยุงน้องขึ้นนะครับ โอ้โห ไม่ดิ้นเลย นี่น่าจะ ร่วมๆ2 กิโลได้นะ สภาพน้อง อาการล่อแร่นะ ปล่อยน้องไว้อย่างนี้แหละ หมันละเกินทำไมมันไม่ใช่ปลา